สวัสดี FC ลุงหนวดเหมือนเดิมครับ กลับมาสุ่มทีมอีกแล้วครับ รอบนี้สุ่มทีมมาเจอ น้องคนหนึ่งครับ เล่นโคตรเก่งครับ แล้วก็เป็นงานมากๆเลย ต้นเกมนะครับ ลุงบอกว่าขอลงวงฟ้าเลยแล้วกันครับ ของัดแบบเดือดๆเลย เพราะว่ายังไงซะเราดาวเราก็ สามารถเกิดใหม่ได้อยู่ดีครับหนึ่งครั้ง น้องเขาอยู่ใกล้ๆลุงนะครับ เดินเกมใกล้ๆกันไม่ห่างกันเท่าไหร่ แต่เราไม่กลัวอยู่แล้วครับ โชคดีครับที่น้องเขาเปิดไมค์นะครับ แต่ว่าเสียงไมค์บั๊กต้องขออภัย FC ลุงหนวดด้วยครับ อยู่กับลุงน่าจะ2ตัวนะครับ อยู่กับเพื่อนมีตัวหนึ่ง แต่ว่าลุงคบใครไม่ได้ และปืนชาร์จลุงก็ยังไม่อำนวยด้วย ไม่มีปืนชาร์จเล่นยากครับ ก็ต้องซุยครับ จังหวะนี้เรียบร้อยไปครับ ไปครับ วิ่งไล่คิวกันยาวๆครับ ต้องคิวอย่างเดียวนะครับ ถึงจะเกิดไวครับ โอกาสรอบนี้ก็คือไม่มีโอกาสแก้ตัวนะครับ ถ้าพลาดแล้วก็คือพลาดเลย รอบนี้ถ้าดาวอีกรอบหนึ่งก็คือต้องให้เพื่อนชุบนะครับ แต่เพื่อนลุงยังไม่ดาวนะครับ เอาตัวรอดเก่งดีครับคนนี้ ใครที่อยากจะเล่นกับน้องเขาเดี๋ยวลุงท้ายเกมนะครับ เดี๋ยวลุงส่งชื่อให้ครับ แต่ว่าเล่นดีจริงๆคนนี้เป็นงานมากครับ ยังเด็กอยู่ครับ ไม่น่าจะประมาณสัก13 ขวบได้อายุคร่าวๆเสียงเด็กมาก ยังไม่มีคนฟาร์มนะครับ แต่น้องเขามาเติมลุงอย่างเร็วเลย จากอยู่ที่วงฟ้าครับอ้าว เหมือนจะมีตัวครับ เห็นแล้วครับหลังเห็น ขอก่อนแล้วกัน ลาดคิวเพื่อนเฉย
Double kill.
สวยเพื่อนสวย ลุยกันต่อครับ มีประเด็นดราม่าอยู่ด้านหน้าครับ ลุงเดินหน้าเพื่อนตามหลังครับ ประกบตลอดครับ
Triple kill.
ได้มาอีกหนึ่งคิว แต่โซนนี้น่าจะมากกว่า2ตีนะครับ ยังไงก็น่าจะมากกว่า2ตี เห็นเหมือนจะอยู่ด้านหน้านะครับแต่ว่าเพื่อนลุง ไปแล้วอ่ะ ห้าวใจนะครับ ฮัลโหลเพื่อนระวังนะบนเขาก็มี เจอรอบด้านเลยครับ บนเขาหนึ่งตี้ด้านหน้า อีกสองตี้ครับ ลุงช่วยใครไม่ได้ตอนนี้ต้องตัวใครตัวมันนะครับ จะลองดูแล้วกันครับบนเขาเยอะจริง ต้องรอจังหวะนิดนึง รอจังหวะนิดนึง แต่เพื่อนให้ลุงถอยนะครับแต่ลุงถอยไม่ได้ครับ โอ้พลาดแล้ว เซ็งเลย โชคดีครับประซ้ำไม่ได้ ต้องถอยครับถอยให้เพื่อน เพื่อนบอกให้ลุงหนวดถอย ยอมต้านไว้คนเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนเขารอดได้เนี่ยก็ถือว่าเจ๋งสุดๆนะครับ มันติดไอวอลลุงหนวดด้วยต้องเบนไปทางนึงครับ ไปละ โซนนี้ก็ยังมีครับด้านหลังบนเขา ว่าจะอ้อมให้เพื่อนเพื่อนบอกว่าไม่ต้องครับ เพื่อนน่าจะเก็บไปประมาณ2 ตัวแล้วแหละ เลือดไหลไปน้ำแล้วเพื่อน เรียบร้อยครับฆ่าตัวตายเลยเพื่อน ชุดพิเศษให้น้องเขาเลยครับ และเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่ว่าลุงว่าตึงจริงครับเกมนี้ เป็นเกมแรกที่เล่นโหมดคู่แล้วค่อนข้างเจอเกมตึงนะครับ เจอคมๆทั้งนั้นเลย แต่ก็ดีอย่างหนึ่งครับคือทีมเราก็เอาเรื่องเหมือนกันครับน้องคนนี้ เดี๋ยวไปดูท้ายเกมครับน้องเขาจะได้สักกี่คิว มีตัวชาร์จครับมีตัวชาร์จ ก็มาดิครับ ดูครับ โดน2 เม็ดลุงเกือบแตกครับ โคตรเอาเรื่องเลยเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว สวย ความหวังหมู่บ้านครับดาวไปอีกหนึ่งตี้ครับ ยังมีอีกครับไอตัวนี้มันหนีมาจากเนินเขานะครับ แสดงว่าเขานี่ต้องมี ก็จะมีตี้เศษหรือไม่ก็2 ตี้ชัวร์ครับ มี2ตี้ชัวร์แต่ว่าจะเป็นตี้เศษหรือเปล่า ลุยแล้วกันครับ เนินเขาก็มี1 ตัวแล้วครับทีนี้อ้าวอยู่ใกล้ๆเลย ลุงไม่คิดว่าจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องเอาครับต้องรีบชาร์จก่อน ไม่งั้นเสียเปรียบเขา สวยเพื่อน ขอ damage แล้วกัน มาแล้วเพื่อนลุงเป็นไงครับสาย ลุงว่าลุงบูนะครับน้องเขานี่ไม่ ยิงดาวเสร็จนี่คือปล่อยเลยแล้วก็วิ่งไปเลย สายบู๊กับลุงอีก แบบนี้เล่นง่ายครับ ไม่ดาวครับทำไป7ทำไป8หรือไงเนี่ย สวยเพื่อนเก็บไปอีกหนึ่งครับ ไม่ให้ชุบตัวเองนะจ๊ะ26 ตัวได้2 คิว เน้น damage อย่างเดียวครับตอนนี้ ไปแล้วลุงขอเข้าวงกันครับ ยังไงก็ดีตามมานะครับเพื่อน เดี๋ยวจบเกมนี้เราอาจจะได้เจอกับน้องเขาอีกสักเกมหนึ่ง เดี๋ยวชวนน้องเขาเข้าทีม ตอนนี้แยกกันแล้วครับเพราะว่าอยู่ด้วยกันน้องเขาไหวแต่ลุงอาจจะไม่ไหวครับ แต่ลุงก็ต้องล่าคิวเหมือนกัน
Quadra kill.
เพราะไม่งั้นลุงหนวดก็จะไม่มีคิวครับ มีอยู่ airdrop ครับ airdrop ก็มาดิครับ ได้มาอีกหนึ่ง
Dominating.
เจ็บหนักแบบนี้ชอบจริงๆครับ หลังเพื่อนแตกอีก เข้าเลยได้เพื่อนเข้าเลยเข้าเลยเดี๋ยวลุงครบให้ อย่าบังไอ้บอลนะ เจาะไปครับช่วยเจาะช่วยเพื่อนเจาะเรียบร้อยครับ
Unstoppable.
ขอฟาร์มของหน่อยละกัน เล่นกับคนเป็นงานฝีมือดีๆนี้ ก็ถือว่าเราเล่นง่ายขึ้นนะครับ คือมันช่วยแต่งเติม support กันได้ ทั้งสองฝ่ายเขาช่วยลุงลุงช่วยเขานะครับแล้วน้องเขาเปิดไมค์ด้วย บนเขาบนเขาครับบนเขา เปิดมางี้เราก็ดันอย่างเดียวครับสายดันแล้ว ออกทำไม ออกโหออกนอกโคโน่ก็เสร็จครับมีเพื่อนไอ้วแดง ไม่ให้หยุดเลยครับ ชาร์จอีกเหมือนเดิมลุงหนวดดันก่อน ลุงดันเสร็จเพื่อนเติม สวยเพื่อน หวานเจี๊ยบขอ damage แล้วกันครับ2 kill เจ็บทุกตัว แต่ลุงไม่หวง kill อยู่แล้วครับ เพราะไงก็เดิน2คนลุงได้ damage น้องเขาได้ kill ก็ไม่เป็นไรครับ ได้5 kill เกมนี้ก็น่าจะบวกเต็มนะครับ บวกสัก40-50ก็ยังดีครับช่วงนี้ มีนะด้านล่างด้านล่างครับ ด้านล่างน่าจะมีอยู่ในบ้านครับ ใจเย็นนิดนึงครับรอดักเลยครับยังไงซะเขาต้องเข้าวงเราได้เปรียบอยู่แล้ว จังหวะนี้เราได้เปรียบครับแต่แล้วว่าเขา ติดพิษนี่ว่า เข้าไหมไม่เข้าวงก็เจ็บหนักครับ มาสิครับมาสิครับตั้งไอวอลมาตั้งไอวอลมา ดันไอวอลมานะครับ เจาะเลยครับเจาะเลยเจาะเจาะเจาะเรียบร้อย ไปต่อครับซุยต่อ แต่แปลกไม่ดาวนะครับ โอ้ท่าไปลงมันชุบตัวเองนะครับ มันชุบตัวเองเจาะไปเรื่อยครับ เรายังได้เปรียบอยู่ในวง ไม่มาดาวนะไม่มาดาวนะความหวังหรือเปล่าความหวังหรือเปล่าเรียบร้อยเพื่อน เพื่อนเก็บไปอีกครับ สุดจัดประหลัดบอก สี่ตัวสุดท้ายยังไม่เห็นตำแหน่งแต่ลุงว่าอยู่กับเพื่อนชัวร์ครับ ลุงอยู่ห่างเพื่อนด้วยซื้อโดนดีกว่าครับ สำหรับกิจกรรมแจก UID ที่แจกไปล่าสุดก็เดี๋ยวรอนะครับรอกิจกรรมใหม่ใครที่ อยากได้กิจกรรมแบบนี้หรืออยากเล่นกิจกรรมแบบนี้ก็ต้องรอหน่อยครับ ไม่ได้มีแจกทุกวันนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกคนด้วยครับที่มาร่วมเล่นกิจกรรมนะครับสำหรับคำคม ต่างๆที่ส่งมาให้ ก็เดี๋ยวเจอกันกับกิจกรรมหน้าแล้วกันครับ ซุยเลยเพื่อนตอนนี้ซุยเลยครับ น้องคนนี้ดีฝีมือดีเอาตัวรอดเก่ง แล้วกล้าเล่นนะครับกล้าเล่นด้วยเอาหลังแตกเพื่อน หลอนเลยครับคนนี้หลอนเลย มาได้ไง ยังดีเพื่อนมันเพื่อนเราเก็บได้นะครับ ขอสักตัวหนึ่งแล้วกันตัวเดียวเพื่อนตัวเดียว ตัวท้ายหวาน เจี๊ยบสวยงามครับเพื่อนสวย ก็คนนี้เลยครับ เอิร์ทหมดไฟครับชื่อน้องเขาใครอยากเล่นกับน้องเขาลุงแนะนำครับเพราะว่าลุงว่าน้องก็ฝีมือดีแล้วก็เป็นคนที่กล้าเล่นครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจให้ลุงหนวดเหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับ EP นี้สวีดัสสวัสดีครับ